ไปเรือนี้เหรอพี่ โหยน้ำมันลงขนาดนี้นี่เดินข้ามเกาะได้เลยนะ โดดแล้วนะไอ้ Chef X Journey อี พี นี้นะครับ เราพามาที่ชุมชนท่าเลนจังหวัดกระบี่ครับ เราก็ได้ใช้ยาง TOYO Tires รุ่น Proxes ซี อาร์ วัน นะครับทำให้เราขับมาถึงกระบี่ที่ใช้เวลานานๆเนี่ยอย่างราบเรียบปลอดภัย ต้องขอบคุณ TOYO Tires มาณที่นี้ด้วยนะครับ มาถึงจังหวัดกระบี่เนี่ยเรียกได้ว่ามืดแล้วนะครับ ที่ชุมชนท่าเลนเนี้ยมีอาชีพประมงจับปลากระบอกนะครับ ก็เลยขอเข้าไปดูหน่อยว่าจริงๆแล้วการจับปลากระบอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สามทุ่มสิบสี่นาที กำลังขับรถนัดกับผู้ใหญ่ไว้ที่ท่าเรือนะครับ เพื่อไปจับปลากระบอกที่เป็นวัตถุดิบของเรานะครับซึ่งตั้งแต่ทำมาเนี่ยเนี่ยออกเรือดึกที่สุดแล้ว พอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยผู้ใหญ่กับทีมงานเขาก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับทำไมถึงต้องไปตอนกลางคืนนะครับ
ครับผม
ปกตินะ
ครับพอพอเวลาคือเขาใช้ไฟส่องครับ
ใช้ไฟส่อง
คือปลากระบอกมันพอตอนกลางคืนมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำก็เห็นคือใช้สวิงตักแต่ว่ามันต้องใช้ความสงบนิ่งคือเป็นเรือลำเล็กที่เขาจะจะพายพายด้วยสวิงครับวิธีตักอย่างนี้คือเป็นวิธีดั้งเดิมเลย
โอเค อืม
ต้องเรียนรู้ครับการทรงตัวการอะไรการตักครับนี่ก็ตักอยู่นะไม่มีเห็นไฟส่องส่องอยู่นะ
ไฟลิบๆตรงนู้นเนี่ยอ๋อเนี่ยเขาก็พริบไฟแล้วก็พริบไฟแล้ว
นี่ที่ส่อง
แล้วก็ตอนนี้กำลังดับเรือแล้ว วิ่งไปเรื่อยๆหาปลากระบอกอยู่ครับนี่จริงๆเรือที่พี่เขา หาอยู่คืออยู่ตรงนั้นนะ
แล้วก็มันมีเรืออยู่ประเภทหนึ่งคือเขาใช้แจวคนด้านหลังแจวคนด้านหัวเรือตักเห็นนู้นใช้สองคนแต่แบบนี้คนเดียวแต่ถ้าคนเดียวคือยืนหัวเรือใช้แค่ด้ามสวิงเนี่ย
ขับมาเรือมาใกล้ๆเราอีกทีเนี่ยได้มาสี่ห้าตัวแล้วอ๋อนี่ไงปลากระบอก
อ่านั่นนั่งบนที่นั่งได้เลยอ่านั่นจุมโปยมันเป็นปลาอีกชนิดหนึ่ง
อันนี้จุมโปย มันก็เป็นปลากระบอกเหมือนกันแต่แต่ชื่อมันไม่เหมือนกัน
อีกสายพันธุ์หนึ่ง
อืม
ยังเล็กอยู่ครับเนี่ย
ยังเล็กครับ
ตัวสองสามโลดู
ตัวตัวตัวใหญ่ๆสองสามกิโล
โอ้มีสามโลเหรอโอ้โหผมไม่เคยเห็นปลาบอกสามโลเลยตอนนี้พี่ที่เป็นชาวเลเขาได้มาแล้วนะครับสี่ห้าตัวแต่เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพดูว่าจริงๆตอนที่พี่เขาตักเป็นยังไงจริงๆไปกันหมดไม่ได้นะเพราะเรือเขาลำเล็กนิดเดียวเอง
ครับ
ซึ่งก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่าแบบเออการจับปลากระบอกเนี่ยมันไม่ต้องใช้เบ็ดนะวิธีดั้งเดิมของชุมชนเนี้ยเขาใช้สวิงตักเลยซึ่งเขาก็ทำได้อย่างนั้นจริงๆไม่น่าเชื่อครับยืนอยู่หน้าเรือแล้วก็สอยแฟบ ขึ้นมานะครับเพราะงั้นเนี่ยวิธีการจับแบบนี้สำหรับผมนี่เรียกว่าน่าทึ่ง
ได้ครับได้แล้วนะครับ ใส่อย่างนี้ถ้าปัดใส่ปลา ใส่อย่างนี้เลย
การที่ได้มาเห็นตั้งแต่ต้นนะวิธีการจับปลาขึ้นมานะครับทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ชาวประมงในชุมชนเขาทำอยู่นะไม่มีทางทำลายระบบนิเวศได้เลยนะครับเขาไม่ได้ใช้อวน ลากไปนะครับเขาก็ตักตักตัก ตักเท่าที่เขาจะตักได้จนเต็มแล้วเขาก็กลับนะครับกลับไปก็เอาไปแบ่งคนในชุมชนไปขายในชุมชนแล้วก็ที่เหลือก็จะส่งไปขายต่อกับพ่อค้าคนกลางนะครับตอนนี้เราก็ขอแบ่ง ซื้อปลาจากพี่เขามาเนาะ เพื่อมาใช้ ทำอาหารพรุ่งนี้ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้
เดี๋ยวจับคนมา
ปลากระบอกนี่แหละ
จับคนมา
ส่วนตอนนี้แยกย้ายพักผ่อน เราได้กลับมาที่พักนะครับซึ่งเป็นที่พักของคนในชุมชนเนี่ยแหละชื่อท่าเลรีสอร์ทนะครับห้องหับที่พักที่เพิกเนี่ยเขาสะอาดอยู่ริมทะเลแล้วก็สบายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครแวะมาท่าเลนก็มาพักที่ท่าเลรีสอร์ทได้นะครับ พอตื่นขึ้นมาเป็นเช้าอันสดใสนะครับเราก็มีนัดกับผู้ใหญ่ช่วงเช้านะครับผู้ใหญ่บอกว่าทะเลแบบนี้ฤดูกาลแบบนี้เราจะออกไปเที่ยวเกาะกัน
วันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะห้องนะครับ
ครับ เกาะห้องโอเค
ในโซนสี่เกาะของบริเวณอ่าวท่าเลนตรงนี้นะครับผมครับเรือที่เราไปนี่คือเป็นเรือเป็นเรือหัวโทงแบบนี้ครับนี่คือเป็นเรือที่จอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือนี่ครับ
ครับ เรือนี้เรือหางยาวแหละคุณ ซึ่งจริงเรือที่ผู้ใหญ่เขาเตรียมมาให้เรานะครับก็คือเรือโทงเนี่ยแหละที่เห็นได้ตามโปสการ์ดเวลาเป็นจังหวัดกระบี่นะครับเขาเราก็นั่งเรือออกไปนะเริ่มต้นทริปโดยการออกเรือโทงเนี่ยแหละไปกลางทะเลนะครับซึ่งจริงวันนี้คลื่นลมค่อนข้างสงบนะผู้ใหญ่เขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วการมากระบี่เนี่ยถ้าเรือท่าเลนเนี่ยไปเกาะไหนก็ใกล้ไปเกาะห้องที่ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเพราะงั้นเนี่ยก็ไปแต่ละเกาะได้ง่ายกว่าแล้วก็ช่วยสนับสนุนชุมชนด้วยนะครับมีคนในชุมชนคนในพื้นที่พามาเที่ยวได้อารมณ์ไปอีกแบบครับในนี้คือทางเข้าเกาะห้องฮะผู้ใหญ่
เข้าเข้าเข้าไปในลากูนครับผม
ได้ซึ่งซึ่งจริงๆเกาะห้องเนี่ยก็เป็นอุทยานใช่ไหมครับ
ครับเป็นอุทยานแห่งชาติธานบก
สำหรับคนที่ไม่เคยมาผมว่าควรมานะตรงนี้สวยมาก ซึ่งจริงคนมาเจอเกาะห้องนี่เพราะอะไรครับ
เมื่อก่อนนะครับคือชาวบ้านคือโซนหมู่บ้านหรือโซนใกล้เคียงพื้นที่นี้หรือว่าเกาะยาวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือใช้พื้นที่นี้เป็นที่หลบลมมรสุมครับ
อ๋อหลบลมมรสุมก็เพราะว่าเขามีแบบเหมือนภูเขารอบแบบนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับผมมันกันคลื่นลมอะไรได้ด้วยครับผม
เพราะงั้นในนี้ก็จะปลอดภัย อ่าซึ่งก็เลยกลายเป็นที่เที่ยวในเวลาต่อมาเลยนะครับ โอเคครับแล้วตอนนี้ก็ถึงหน้าหาดของเกาะห้องแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไป ซึ่งมาถึงก็ต้องมาชำระค่าอุทยานเขาหน่อยตรงนี้ นี่ เราก็เดินไปเรื่อย ทางเดินข้างหน้าเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเห็นปลาปลาเพียบเลย
คือถ้าเล่นน้ำที่นี่มันจะได้ ดูปลาดูอะไรอย่าง
เออเดินไปลงน้ำหน่อยดีกว่า ถ้ารอบด้านก็เป็นอย่างนี้นะครับโอ้ย น้ำใสนิ่งเลย เราก็เดินลงน้ำไปบ้างนะครับ ไปดูข้างใต้ทะเลกัน อ่าครับ พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปต่อดีกว่าไป โอเคครับแล้วจากเกาะห้องก็มาถึงเกาะลาดิงนะครับก็คืออยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับแล้วเกาะลาดิงเนี่ยเมื่อก่อนเป็นเกาะลังนกเขาจะเอาเหมือนวัวเอาควายมาทำพิธีนะครับก็คือเป็นเกาะนี้แหละแต่เกาะนี้หน้าหาดจะแคบๆแล้วก็มีเรือจอดเต็มเลยน้ำก็ใสเหมือนกันนะครับ ข้างในก็เป็นถ้ำนิดหน่อยซึ่งเขาใช้ทำพิธีในสมัยก่อน เสร็จจากเกาะลาดิงแล้วเราก็ตั้งใจไปที่เกาะผักเบี้ยนะเพื่อไปจอดกินข้าวแล้วก็เล่นน้ำนิดนึงนะครับลักษณะเขาจะเป็นเวลาน้ำลงเนี่ยมันจะเห็นสันทรายเหมือนเดินเชื่อมไปได้นะครับก็จะถ่ายรูปสวยก็แวะพักผ่อนหย่อนใจอย่างละสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เป็นทริปครึ่งวันได้นะเพราะงั้นก็แวะมาที่เกาะผักเบี้ยนะครับดูดิตอนนี้ที่เล่นน้ำเป็นไงตรงนู้นเลยนะ
บรรยากาศฟ้าวันนี้เป็นไงครับพี่โอ
ใสนิ้งโคตรร้อนเกาะที่สาม ไป พอออกจากเกาะผักเบี้ยไปแล้วนะครับเราก็เดินทางไปยังเกาะไร่นะครับแต่จริงๆเราจะไม่ได้ขึ้นเกาะที่เพราะเกาะไร่จริงๆชายหาดแค่นิดเดียวเองนะครับก็เลยขอผู้ใหญ่เขาจอดเรือโดดน้ำหน้าเกาะไร่แทนนะครับผมกับทีมงานก็ได้กระโดดในเกาะไร่พัดกันโดดคนละทีสองทีนะจริงๆกระโดดน้ำเนี่ย ไม่ได้กระโดดตรงไหนก็ได้นะคือเขาก็ต้องดูว่ากระแสน้ำมันมีไหมนะครับอย่าไปกระโดดมั่วๆนะกระโดดมั่วๆเดี๋ยวโดนน้ำพัดไปนี่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับ ก็เป็นการจบทริปการเที่ยวเกาะที่สวยงามจริงๆใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะใครไปสี่เกาะนี้ครึ่งวันนี้ก็เสร็จนะครับแล้วก็สวยงามเป็นความทรงจำที่ดีมากนะครับ แล้วก็กลับไปที่ที่พักอาบน้ำอาบท่านิดนึงนะครับแล้วก็นั่งกับผู้ใหญ่เขาต่อเลยเปลี่ยนเกงขาสั้นเตรียมตัวหาหอยชักตีนนะครับตอนนี้เรากำลังออกไปจับหอยชักตีนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องหาได้ตอนน้ำลงอะนะซึ่งช่วงนี้ไม่ให้หน้าหอยมากนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่เขาบอกว่าก็ยังหาได้ซึ่งเราจะได้หามากินเป็นอาหารของเราในวันนี้ด้วยนะครับเราก็นั่งไปกับรถผู้ใหญ่นี่แหละไปเลย
อันนี้เราก็เรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าถุงอวน
ถูกอวนเอาไว้ทำใส่อะไรครับ
เอาไว้ใส่หอยก็ได้ปูก็ได้ปลากุ้งได้หมดเลย
ตอนนี้เรามีทีมงานอีกสี่ชีวิตเข้ามาช่วยเราในการหาหอยชักตีนนะครับ เพราะงั้นลงไปหาเลยดีกว่าโหพอน้ำลงอย่างนี้ก็แบบ ชิลดีนะที่ชาวบ้านที่เขามานะคือเขาหาหอยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โหเขาเดินไปไกลอย่างนั้นเลยอะหอยชักตีนเนี่ยจริงๆเป็นหอยที่ผมชอบมากเลยนะฤดูกาลที่เรามาเนี่ยอาจจะมีไม่เยอะแต่ก็มีให้เห็นนะครับที่นี่ชื่อท่าเลนนะทะเลเนี่ยพอน้ำลงอย่างที่เห็นด้านหลังมันจะเป็นเลนนะครับผสมกับทรายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของหอยและสัตว์นานาชนิดมากมายนะครับซึ่งหอยชักตีนก็จะผุดโผล่อยู่ตรงนี้แหละเรามองทอดสายตาไปเนี่ยก็จะเห็นชาวบ้านเวลาน้ำลงเขามาเก็บหอยกันนะเพื่อเอาไปประกอบอาหารเอาไปขาย ตามใจชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่ามานะครับเพราะว่ากระบี่หรือตรงท่าเลนแห่งนี้เวลาน้ำลงเนี่ยลงจนเกือบสุดเกาะเลยนะลงเหมือนทะเลเดินไปได้ไกลๆเลยครับเราได้มุมมองแบบพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นกระบี่โดยรอบแบบชัดเจน แล้วหลังจากที่เราหาวัตถุดิบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะผู้ใหญ่ก็บอกว่าไปทำกับข้าวกินที่บ้านผู้ใหญ่ละกันซึ่งมาถึงก็เจอภรรยาผู้ใหญ่กับสมาชิกกลุ่มแม่บ้านของเขานะครับซึ่งเขาประกอบอาชีพในการทำพริกแกงขายเป็นคนในชุมชนที่มารวมตัวกันนะไปถึงบ้านผู้ใหญ่ปุ๊บเนี่ยก็เจอมะกะก็คือพี่สาวเป็นคุณน้าคุณป้านะครับมาช่วยกันอยู่ สี่ห้า คนทำอาหารให้พวกเรากินนะครับแล้วมะเตรียมอะไรอยู่จ๊ะเนี่ยนี่เครื่องแกงใช่ไหมที่บอก
อันนี้ อันนี้เครื่องแกงเครื่องแกงส้มของกลุ่มค่ะ
อืมแล้ววันนี้เมนูคืออะไรครับมะ
แกงส้มปลากระบอกค่ะ
แกงส้มปลากระบอกเพราะปลากระบอกเราเพิ่งจับมาได้ด้วยนะเครื่องแกงตรงนี้ครับทางกลุ่มเองนะครับ ก็คือทำขึ้นมาเพื่อขายเลยใช่ไหมครับมะ
ค่ะส่งตามร้านค้าทั่วไปอะค่ะ
ร้านค้าทั่วไปแล้วเราขายออนไลน์ไปกรุงเทพด้วยไหมมา
ไปค่ะ
อืม อ่าใส่น้ำมะขามนะครับ
อ่าใส่น้ำมะขามเปียก
อ๋อนี่ก็คือใส่น้ำมะขามก่อนกับน้ำแล้วใส่เครื่องแกงเลย
ค่ะละลายเครื่องแกง
เครื่องแกงใต้ก็น่าจะแซ่บอยู่นะมะผมว่าเผ็ดไหม
เผ็ด
เผ็ดนะ
อ่าอาหารไทยมันไม่ตายตัวนะ
แต่ไม่ไม่มีอะไรตายตัวหรอกครับจริงๆอันนี้
<laughs> ไม่ตายตัว
ใต้ก็จะเค็ม
อาหารใต้
แบบออกเปรี้ยวอาหารใต้ก็เค็มนิดเค็มหน่อยเปรี้ยวหน่อยรสจัดๆเนาะ
<laughs> อ่า อืม ใช่
งะเนาะ เราทำพวกแกงส้มปลาอย่างเงี้ยนอกจากปลาจะสดแล้วมันต้องใส่ไปตอนน้ำเดือดๆใช่ไหม
อ่าใช่
ไม่งั้นมันคาวใช่ไหม
มันคาว
อืม
เนื้อมันจะไม่อร่อย
คือแกงส้มใต้เนี่ยผมก็เจอมาหลายครั้งนะบางคนก็แกงใสๆนะบางคนก็แกงข้นๆของไม้เนี่ยพริกแกงเขาแบบไม่ได้แหลกจนแบบเหลวอะเพราะแกงเขาจะเนื้อแน่นมากเลยแบบแกงเป็นแกงที่มันมีเนื้อครับแล้วก็แบบปรุงรสชาติจัดจ้านเลยแบบใส่ประโคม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 เข้าไปจนชิมออกมาแล้วรับรองว่าเนี้ยเห็นก็รู้แล้วมันอร่อยชัวร์นะครับ
ใส่หมดแค่นี้เลยเนาะ
แล้วปลาทรายทอดขมิ้นนะปลาทรายก็สดๆแน่นอนเพราะเราอยู่ริมเลแบบนี้นะครับเขาก็โขกกันในครกเลยโขกตำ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 กับพริกไทยดำใช้ขมิ้นขมิ้นสดนะไม่ได้ขมิ้นผงนะโขกไปเรื่อยๆขยำขยำขยำแล้วเอาไปทอดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูที่โปรดปรานของพวกผมมากเลยนะครับและอีกอันนึงหอยชักตีนขาดไม่ได้เลย น้ำจิ้มต้องแซ่บแล้วก็หอยสดๆที่เราหามาได้นะครับกินด้วยกันแล้วอร่อยแน่นอน แซ่บ
เขาเอาไว้เนี่ย
ทำไม ของจริง
กินได้
เนี่ยเลยค่ะเอาช้อนใหม่
โอ้ยแป๊บนึงนะกะ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ น้ำปลาเพราะว่าแมงกะพรุนมันเค็มอยู่แล้ว
อร่อย รสชาติจัดจ้านมากเลยอันนี้จะใส่เกลือหน่อยจะใส่น้ำปลาหน่อยก็ยังไม่ติดเลยนะเพราะว่าแบบรสชาติเข้มข้นมากเลยอ่ะพอกินไปกินไปก็เลยเฮ้ยเขาหากันยังไงนะแมงกะพรุนทำไมถึงแบบเป็นแมงกะพรุนมาได้เนี่ยเพราะจริงๆแมงกะพรุนมันนิ่มๆเละๆนะทำไมมาถึงมาถึงเรามาถึงกรอบเด้งอร่อยนะครับแมงกะพรุนเด้งมากเลยอ่ะน่าสนใจนะเนี่ยแมงกะพรุนผมว่าเดี๋ยวลองถามผู้ใหญ่ดูดีกว่าว่าแบบที่นี่เขามีกรรมวิธีหรือที่นี่เขาทำแมงกะพรุนกันไหมนะเขาถึงเอาแมงกะพรุนมาเสิร์ฟให้เรากินระหว่างรออาหารจานอื่นนะครับ
แต่ถ้าสดถ้ามันไม่สดแบบมันก็มีกลิ่นเนาะอันนี้ไม่มีเลยเนาะลุง
เอาละครับแล้วตอนนี้วัตถุดิบที่เราไปหามาก็มีอยู่ข้างหน้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มจากหอยก่อนดีกว่าเพราะว่ารสชาติจัดน้อยที่สุดนะครับนี่ หอยชักตีนนี่ดูตีนมันนะดึงมันออกมาจากกระดอง ชุบ นี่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  เรื่องความสดไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะเรียกว่ามันเพิ่งจับมาเมื่อกี้นี้นะครับอร่อยมากๆเลย ฟิน ปลาทรายทอดขมิ้นนะครับปลาทรายนี่ตัวกำลังกินนะมันต้องตัวไม่ใหญ่มากอย่างนี้นะแล้วกระเทียมดูดิดู ดูกระเทียมกับขมิ้นกับกรอบ กินอย่างนี้เลย อืมอืม อืม อืม เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ต้องเติมข้าวอ่ะเพราะรสชาติที่นี่เขาแบบจัดจ้านมากกระเทียมนี่แบบสุดยอดอ่ะ นี่ดูน้ำแกงส้มของมาเอา ดู ถ้าพริกแกงไม่เยอะจริงๆเนี่ยทำข้นอย่างนี้ไม่ได้นะเห็นไหม ปลากระบอกที่เราได้มาจากการจับเนี่ยดูเนื้อดิโอ้ย นี่ อืม อันนี้อร่อยมากเลยตอนแรกนึกว่าจะเผ็ดมากมากแต่แบบ แล้วปลานี่แบบ สดมากเลยอะสรุปเลยก็คือ อ่ะกินเถอะอร่อย การมาท่าเลในครั้งนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมเห็นเลยเนี่ยจริงๆแล้วคนน่ารักมากนะ ช่วยเหลือกันทุกคนนะครับ คนนู้นก็มาช่วยทำอาหาร คนนี้ก็มาช่วยพาพวกเราไปในที่ต่างๆนะครับ รู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วการเที่ยวแบบนี้เนี่ยมันอบอุ่นมากกว่านะครับ แล้วมันก็ช่วยสนับสนุนให้คนในพื้นที่เขามีรายได้
อยากให้เข้ามาท่องเที่ยวในชุมชน ได้เข้ามาดูวิถีชีวิตในชุมชน ช่วยสนับสนุนชาวบ้านเยาวชนในการเป็นไกด์มัคคุเทศก์ท้องถิ่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนชาวบ้านบ้านท่าเลนตรงนี้ครับผม
เราจะได้อีกมุมหนึ่งซึ่งเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะ เพราะงั้นลองแวะมาที่ชุมชนท่าเลนดูนะครับ และแน่นอนนะพอพูดแบบนี้เราก็ยังอยู่ในจังหวัดกระบี่ต่อไปนะ เพราะอีกชุมชนหนึ่งผมว่ามีเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการเดินทางมากระบี่ในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ใช้ยาง Toyo Tires รุ่น Proxes ซี อาร์ วัน นะครับทำให้เราขับเงียบนุ่มนะครับ ทีมงานทุกคนมาถึงที่อย่างสบาย แล้วก็พักผ่อนอย่างสบายใจ ต้องขอบคุณ Toyo Tires มาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจพวกเราอร่อยไปทั่วด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ที่สวยๆ แบบนี้ให้พวกเราได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ Toyo Tires มี ไลน์ Official แล้วนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ หรือ แอด ไลน์ Official Account ToyoTires Thailand บอกได้เลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ และกิจกรรมสุดพิเศษรอเพื่อนๆอยู่ครับ
Toyo Tires.